สวัสดี ผู้ติดตามทุกคนนะครับ อยู่กับพี่เดี่ยวครับในช่องดอเดี่ยวสายฮานะครับ
ฮ่าฮ่า
คลิปนี้
พี่เดียวทำไมหนูไม่เห็นพี่เดียวอ่ะ
เอาก็ปิดตาอยู่เนี่ย
อะไร
คลิปนี้
แล้วทำไมตาไม่มืด
คลิปนี้
เราจะมาเล่นตีขวด
เราเล่นเกม ปิดตาตีขวดนะครับ ก็คือเหมือนปิดตาตีหม้อเลยทุกคนเพียงแต่ว่า
ปี๊บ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 หรือตีหม้อก็ได้
เรา เฮ้ยหม้อก็ได้มั้งแต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ขวดนะครับ
น้ำเป็น
ขวดน้ำเป็นที่ตั้งนะครับ
ครับ
ขวดน้ำอยู่ไหน
นี่ เดี๋ยวเราก็จะใช้ไม้แบบนี้แต่พี่เดียวหนูไม่ใช้ไม้นี้ได้ปะ
นี่ ได้เอามาเอายะ
แล้วหนูเอา ไม้
นี่
นี่นะได้ปะ
โอ้โห โอ้ไม้ใหญ่มาก
จะได้ตีง่ายๆไม่ตีโดนขวดนะตีโดนหัวคน
โอเค ว้ายใจเย็นใจเย็นอย่า
มาเดี๋ยว
ไม่ใช้กำลัง
ก่อนไม้ หายไม้ไหนไม้
นู่น
อ๋อนู่นไง
ว้าย
กินมาเอาไม้นี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องตีหัวคนโดน
โอเค ก็คือตอนนี้ก็แบ่งทีมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเอางี้ใครเอางี้
จะได้ตีขวด เจเจพี่
อยู่ทีมเอางี้คิมอยู่กับใคร
อยู่กับเจ
กายอยู่กับกันนะ
มาแน่มาแน่จบกันครับ
กายอยู่กับกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า
ไป
โอ้
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนเอามา มาตามผมครับไปมา
เอางี้ เซตเอางี้เซตแรก ฟัง ทีม กันกายชนะนะครับเอางี้เปลี่ยนคนเปลี่ยนคน เปลี่ยนคน ไม่ต้อง
กันซ้าย ซ้าย ตียิงหลังขวายิงหลังเข้าไป ขวา เฮ้ยขวา ซ้ายซ้าย ซ้ายตรงตีซ้าย ตรงตรงตรงตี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  ตรงตรงเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ๊ย
โอ้ อา
มันจะเดินเข้าป่า แล้วผมก็เฉลยนะครับ
อ่า
ไม้ผมก็เหลือเท่านี้ครับตีไปเลย
โอเค
อีกรอบหนึ่งดีกว่า
เออเอางี้เซตสามเซตสาม
เซตไว้ มา โอ้ใจมา
เอางี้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 
ขวาขวา
อันนี้เป็นการแข่งเซตที่สามนะครับ
ตรงตรงตรง ขวาขวา ขวา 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 ซ้ายตรงตรง ขวาเลี้ยวเลี้ยวทางนี้เลี้ยว วิ่ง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  วิ่งวิ่งอีก วิ่งวิ่งวิ่ง ตรงไป ขวาขวาขวา ขวาตรง ตรงไป
อ้า เอางี้
ไม่ได้ชนกำแพงเนี่ยโว้
เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เซต
เฮ้ยผมว่าไปไกลเกินอะสนุกดีไกลเกินสนุก
เอางี้เท่าไหร่
1-0 1-0
โอเคอันนี้1-0ของอะไร
ไม่ของเซตที่3
โอเค
แต่เซตแรกอะเซตที่4ขวาขวาขวาซ้ายขวา ตรง ขวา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  ขวา ขวา วิ่ง วิ่งเจวิ่ง เจวิ่ง ขวา ขวาเจขวา ไปตรงไปตรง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 ไปเจ ตรง ซ้ายซ้ายซ้ายด้านหลังตีตีซ้ายด้านหลังตีตีตรงตีตรงเจข้างหลังเจ เจเจเจ
เฮ้ย เท่าไหร่เท่าไหร่
เฮ้ยพูดไปเก้า หนึ่งดาวกับพี่
เกมอยากจะเปลี่ยนไม้ใหม่ไหม
อยากมา
เอาไม้ไหน
เอาไม้นี้แล้วกัน นี่ไงใช้มาแล้วรับเพื่อนมือเอาไม้นี้นี่ ไม่เอาเอาไม้นั้นไปเป็นตัวของตัวเลยเอาได้นะนี่แหละที่อยากเล่นนะโอ้ใกล้ทางนะ
ขวดขวด
ขอดูระยะทาง
ปิดตาปิดตา
5 4 3 2 1 ตรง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 ขวาขวาตรงตรงตรงขวาขวา ขวา
หมุนบอกให้มันหมุนดิ
ขวาขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายตรง ฝั่งนี้เห็นแล้วจะตีได้ไง ถ้าไม่เห็นน่ะแล้วจะตีได้ไง
แล้วเขาก็บอกว่าขวา
นี่มันบอกว่าขวาแล้วก็มาหนูไม่ได้ขวาแล้วรู้ได้ไงว่ามันอยู่ข้างล่าง
แล้วมันก็บอกว่าตีตรงต้นไม้ปะ
เออไปตาพี่มาเนี่ยขวาขวาอยู่ทางเนี้ย
เอางี้เท่าไหร่
ตรงไปก็ตรงตอนเนี้ยเสร็จแน่
ยัด Nope. เดี๋ยวเท่าไหร่
มันได้สองเราได้หนึ่ง มันไป
Nope. โอ้ย
ไหวนะ
ใจเย็น เปลี่ยนคนเล่นเปลี่ยนคนเล่น เอา
ตา ตาหนูเล่นตา มา กายมาแข่ง
มา
เล่นปิดตาตีขวด
พร้อมไหมยังหนึ่งสองไปตรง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 ขวาขวาหน่อย
หนึ่ง
เลี้ยวขวาขวา
ไม่ต้องบอก
ขวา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  ตรงตรงไปตรงไป ตรงตรงตรงอันนี้ตรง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 
กันจะจับกันจะจับ
ขวา ขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายตรงตรงไปทางนู้นเลยตีตรง
ยัด
อะไร มันใช้ไม้อย่างกูใช้บ้างไม้ที่ทำ
3 2 1 0
ตรงเลี้ยวซ้าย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 
เลี้ยวซ้าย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 ลงไปเลยลงไปตรงตรง
ซ้ายลง ตรงตรงตรง
ตรง
ตรงตรงตีตี
ไอ้กายรู้เปล่าไอ้กายเห็นเปล่า
อันหนึ่งทุกคน อันเนี้ยน่าจะโกงแน่ดูเลย หนูว่าน่าจะ เอามาดูดิ อีกเซตหนึ่งแล้วกันจะได้เท่ากัน โอ้โห แล้วตอนนี้หนูเล่นนะตรงตรงเจ๊เดินเดินตรงขวา
เฮ้ย
เออตรง
เฮ้ยอย่ามาทางตากล้อง
ตรงไป เออพี่เดียวหลบ
ขวาขวาขวา
ขวา ขวานิดหน่อย
ขวาขวาเดินหน้าเดินหน้า
ตรงตรง ตรง
เดิน
ตรง ตรงไปตรงไปเดินเดินเดินหน้าไป
คิม
เดินหน้าไป
คิมวิ่ง
เดินหน้าไปเดินหน้าไป
ตรงตรง ตรงตรง
เดินหน้าไป เดินหน้าไปตรงเอ้ยเอ้ยเดินหน้าไปตอนนี้จะเดิน
กันจะดันนี่กันจะดัน
เดินหน้าไปนี่เจ๊ซ้ายเดิน ซ้ายเดินเจ๊ขวาขวาข้างในขวาเจ๊ตรงตรงตี มึงจะตีบอลทำไมมึงจะไอ้กินไอ้กินวะ เห็นไม่เห็นเลยนะ
อันนี้
ขอเป็นไม้
ไอ้กันมันดันไอ้กันมันชอบดันดันขึ้นไปนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโกงจัง
ไหนอะตรงไหนกันเลยเนี่ย
พอแล้วเขาจบกันแล้ว ฟังผมชนะแล้วนะ3-3 ฟังผมชนะ
ตอนนี้ก็ยุติธรรม แล้ว
เดี๋ยวพอยังเนี่ย
พอแล้วจบ
สรุปนะครับ
เดี๋ยวพี่เดียว
แป๊บนึงพี่เดียวใครไม่ไฟบ้านหนู
เปิด เปิด
มันเปิดไม่ได้มันปิดไฟบ้านหนูอยู่
เออไม่เกี่ยว
จะเดินมาตบอ่ะ
นี่ถ้าเล่นมุกนี่เดี๋ยว
มันเจ็บ
มีตัวแย่งซื้ออยู่ข้างหลัง เกื้อหนุน <laughs> สรุปเท่าไหร่เสมอกันใช่ไหม
เสมอกัน3-3
เดี๋ยวคลิปหน้า EP 2
รู้ไหม ทำไมถึงชนะ
ทำไม
ไม้นี้ไงมีกายสิทธิ์บอกแล้วมันไม้ใหญ่ได้ดีนะตีหัวคนได้เยอะเลย
อย่าตีอย่าตี
แล้วก็จะมี EP
EP
2
2แน่นอนเพราะว่า EP นี้เสมอกันเดี๋ยว EP หน้าต้องมีการตัดสินแพ้ชนะกันอย่างแน่นอน
ถ้า EP 2เสมอกันเราก็จะทำจนกว่าจะได้ คนแพ้หรือคนชนะ
โอเค งั้น
ขอตี
ปิดคลิปแล้วเจอกัน
นั้น
งั้นขอตีหัวทีหนึ่ง
EP 2 นะครับ
เฮ้ยยังกูไม่ได้
ตุ้ม
เจอกัน EP 2นะครับ
ตุ้มอยากจะตีอ่ะขอตีคนหน่อยขอตีคนบ้าน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องดาวเดี่ยวสายฮาด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายโอ้ยไม่ไหวแล้ว